ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์วันนี้ขอเสนอเมนูขนมปังธัญพืชอบน้ำผึ้งค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมปังแซนด์วิชโฮลวีตฟาร์มเฮ้าส์มีวิตามินสูงและไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะนำขนมปังสไลซ์แบ่งครึ่งค่ะนำไปปิ้งพอให้เกรียมๆเล็กน้อยค่ะนำธัญพืชที่เรียกว่าแกรโนล่านะคะ ผสมกับน้ำผึ้งค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนำขนมปังที่ปิ้งพอเกรียมออกมาก่อนค่ะ ตักส่วนผสมของธัญพืชกับน้ำผึ้งจัดวางลงบนขนมปังที่ปิ้งแล้วค่ะนำกลับไปเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูขนมปังธัญพืชกรอบอบน้ำผึ้งค่ะ สามารถทำเก็บไว้ในกล่องสุญญากาศเพื่อทานเป็นของว่าง หรือว่าเสิร์ฟพร้อมกับโยเกิร์ตและผลไม้สดเป็นอาหารเช้าค่ะ เพียงแค่นี้ก็สร้างสุขเล็กๆได้แล้วค่ะ ติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของ Farmhouse ไทยและมาดามตวงค่ะ